Welcome to Bamboo Bluelion Channel.
Welcome to Bamboo Bluelion Channel.
โอ้ยที่รักนาย
Cool or not?
Hello guys, today we just on the way to Bern City old town. Today Simon to be my guide.
I give my best.
ที่รัก Have you can tell me all of Bern look like Papi tell me.
Yes, I tell you a secret about Bern because of the name. Because um,
The name
the name of Bern was long time ago
Mhm.
was in the im Wappen von Bern hat man einen Bär.
Mm-hmm.
And because of that, the name of Bern is from Bear, Bern, Bern. Have you know that, Tila?
Yeah. Uh-huh.
That's a very interesting fact.
I just tell you twenty minutes ago.
No, no, no. It was, it was my idea.
Oh my God. Are you sure? Okay, guys, I want to tell you about Bern City because from German language, Dutch language,
Mhm.
you call Bern is mean bear.
Bern.
อ่ะฮะ Bear ใช่ค่ะทุกคน
Yeah.
ชื่อเมืองว่าเบิร์นมาจากหมีนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองค่ะ เราจะได้เห็นน้องหมีกันนะคะ เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนเขามีกฎบอกว่า ถ้าสมมุติว่าสัตว์ตัวแรกที่สามารถล่าได้จะนำมาตั้งเป็นชื่อเมือง และเขาล่าได้ก็คือน้องหมีค่ะ ก็เลยเป็นชื่อเบิร์นจนถึงทุกวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมืองเบิร์นกันดีกว่าค่ะ เพราะเขาอ่ะได้ติดในอันดับของยูเนสโกด้วยค่ะ
ยูเนสโกครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
เข้าใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mhm.
Away away like this ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่เบิร์นแล้วค่ะ เป็นเอ่อสถานีรถไฟเบิร์นนะคะ ถึงแล้วนะคะ เฮ้ย กรุงเบิร์นนะคะ เหมือนจะมีน้องหมีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหมีกันค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะคะ
คือน้องหมีนะคะ แต่ว่าเขาจะอยู่ในเนี้ย แต่เราไม่ค่อยเห็นนะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Rose Garden ค่ะ เป็นสวนกุหลาบนะคะ เรามองกรุงเบิร์นนะคะ จากด้านบนลงไปจะเห็นว่าล้อมไปด้วยแม่น้ำที่ชื่อว่าอาเรค่ะ แล้วก็กรุงเบิร์นนะคะ ถูกยกเป็นเมืองมรดกโลกแห่งสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ
City Aare, Berner Münster. And this is das Bundeshaus, the Parliament, right here.
อ่า
This Berner Münster, the big church.
โอเค And right now we are in the Rose Garden.
Rosengarten.
อ่า so คือสวนกุหลาบค่ะ ของที่นี่นะคะ มีหลายสีมาก ๆ เลย Romantic time have many color here.
Many flowers, many romantic, many kisses.
Huh?
Yes, my Tila, we can kiss your mak mak.
Really? Okay. ที่รัก I like rosa color over there.
I like Deng.
แดง Really?
เห็นหมีแล้วนะคะ คือเขาแบบหายากมาก เฮ้ย น้องน่ารักมากเลย เฮ้ย น้องทำอะไรอ่ะ อยู่นั่น ตัวใหญ่มาก นี่อันนี้ตัวใหญ่มาก ถ้าเราเจอหมีในชีวิตจริง จะขนาดไหนวะเนี่ยที่รัก Have you seen that one so big? Good. Really?
น้อง Seinem Ben ยาย Simon.
ซีมอน ที่รัก you see นี่นี่นะคะเจอสามตัว
สวยมากค่ะทุกคน With my ที่รักนะคะ วันนี้เราเห็นน้องหมีค่ะ หายากมาก เฮ้ย น้องหมีมาแล้ว ที่รัก น้องหมี นี่นะคะเท่ากับว่าเรามาถึงเบิร์นแล้วค่ะ เพราะว่าเราเจอน้องหมีนะคะ ถ้าไม่เจอก็แสดงว่ามาไม่ถึงค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นแม่น้ำอาเลนะคะ เมืองเก่าของกรุงเบิร์นนะคะโซนเมืองเก่าของเขาบ้านทุกหลังนะคะ เขาจะมุงด้วยหลังคาสีแดงค่ะ พื้นถนนปูด้วยอิฐบ้านเรือนประดับตกแต่งด้วยต้นไม้ดอกไม้ และก็รูปปั้นสวยๆตลอดเส้นทางเลยค่ะ เดี๋ยวแบมพาไปชมนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนเส้นทางของเขานะคะ
ทุกคนมีร้านอยู่ข้างล่างนี้ด้วยค่ะ นะคะคือ Einstein Museum นะคะ แล้วก็จะมีของซื้อเนี่ยเต็มเลย ต้องขึ้นไปข้างบนนี้นะคะอืมชื่ออันนี้นะคะที่ได้ขึ้นเป็นมรดกโลกนะคะ นาฬิกาคือสวยมากแกทุกคน
Yeah, here are the months, Tila, twelve months.
อ๋อไปที่รัก go to looking inside นี่นะคะคือข้างในภาพวาดค่ะ
Ah, Tila, now I see. I, sh- I show you something more from UNESCO.
ค่ะทุกคน อันนี้นะคะคือเป็นสถานที่เอ่อของรัฐบาลนะคะเอ่อ
Bundesplatz.
Bundesplatz.
Bundeshaus, Bern. Parliament of Switzerland, very good, eh?
โอเค very good นะอ่ะอ่ะ like this นะคะ That's the
Inside.
วิวดีมากค่ะ
ครับ
Yes. ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ อาเลเล็ก อันนี้นะคะคือที่จำลอง
Here, here is sitting Christoph Blocher, the best president of Switzerland.
อ๋อ sit in there.
Christoph Blocher.
อันนี้นะคะก็เป็นแบบจำลองคร่าวๆค่ะ คือใหญ่มากๆเลยค่ะ government ของเขานะคะ
เรากำลังจะต่อรถไฟไปทูนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
Thun ครับ
ทูนนะ คะ
Welcome to Thun.
Welcome to Thun City.
Thun oder nicht Thun? Das ist hier die Frage.
อ่าโอเคค่ะ And then Thun have สะพานไม้นะคะ เหมือนลูเซิร์นมากเลย
Just a small one, but uh,
Small one.
สวยมาก
สวยมาก ขอบคุณค่ะที่รัก
Like my like my Tila.
ทูนนะคะเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบค่ะ มีแม่น้ำไหลผ่านชื่อว่าอาเลค่ะ
ทุกคนน้ำใสมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในสะพานกันนะคะ ว่าเป็นยังไงมีรูปวาดหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ อ้าวที่รัก
สะพานไม้นะคะก็จะมีความคล้ายของเมืองลูเซิร์นค่ะ
ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ
ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะคะ ใช้เป็นสะพานไม้ที่ใช้เดินทางข้ามแม่น้ำอาเลค่ะ ด้านในจะประมาณนี้นะคะ
น้ำใสมากเลยค่ะ คือวิวสวยมาก น้ำใสบรรยากาศดีมาก ๆ ค่ะอ้าฮ่าฮ่าฮ่ามาที่รัก again
เมืองทูนนะคะ เมืองสวยริมทะเลสาบที่ใครๆก็หลงรักค่ะ มาทริปนี้นะคะ ทุกคนจะต้องหลงรักเมืองทูนเป็นแน่นอนค่ะ เพราะว่าบรรยากาศดี น้ำใส แล้วก็สามารถ one day trip ในเมืองทูนได้เลย แต่ครั้งนี้แบบมีเวลาน้อย ก็เลยจะได้มาประมาณนี้นะ
What do you think La Croix or ซ้าย
คะ
ซ้าย
Okay. This is Thun Old City.
To our city in เอ่อ Canton Bern or Canton Thun
Yes, I think so.
too.
Canton Canton Bern.
Yeah, because I saw the bear. นี่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Go to church
Yes. Schloss.
นะคะ ไปดูกันค่ะ อุ้ยนะคะซิมอนเป็นไกด์ค่ะ
Peace.
ไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองทูนนะคะ เรากำลังจะไปดู church ที่ใหญ่ที่สุดในทูน และก็วิวสวยมากค่ะ ไปดูกันค่ะ ก็จะแบบมีห้องใต้หลังคา เป็นไลฟ์สไตล์คนสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ไปค่ะ อุ๊ย อันนี้ นี่เนี่ยค่ะทุกคนเห็นโบสถ์แล้วไปค่ะภาพวาดนี้นะคะ เป็นภาพวาดเมื่อ หกร้อย ปีที่แล้วค่ะ ของ church ที่เมืองทูนนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าที่รักไป Go inside.
ก็เป็นสัญลักษณ์ของคันโตนที่นี่นะคะ
นะคะจะเป็น Lake of Thun ค่ะ ที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ชอบมาล่องเรือชมทะเลสาบนะคะ และตอนนี้แบมก็อยู่ที่ church ของเมืองทูนนะคะ เป็น church ที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ไปดูรูปสวยๆที่แบมนำมาฝากดีกว่าค่ะสำหรับเมืองเบิร์นนะคะ แล้วก็เมืองทูนค่ะ แล้วก็ไปดูกันค่ะว่าคลิปต่อไปแบมจะพาไปที่ไหนนะคะ เป็นเมืองที่สวยมากๆเลยค่ะสำหรับนักเล่นสกีต้องห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับเมืองนี้นะคะ แล้วก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แบมด้วยนะคะ